เดือนเดือนแรกของของอ่าการสร้างรายได้จาก Facebook เนาะค่ะ
มาขอจากเพิ่นนี่บ่
ก็ ถ้าทำ creator อยู่อะค่ะ ก็คลิปแรกก็คือมาทำที่นี่ค่ะ ก็ได้ก็ปังก็คือแสนวิว
อืม
แสนวิวก็คือได้ผ่านโฆษณา Reels เลยค่ะนะคะ แสนวิวได้ผ่านโฆษณา Reels ก็คือ
ค่ะ
ผ่านผ่านตั้งแต่เอ่อทำทำทำตั้งแต่มิถุนามิถุนาแต่ว่าเอ่อคลิปคลิปที่ลงอ่ะคลิปแรกที่ปังอ่ะประมาณมิถุนาแล้วก็
ค่ะ
สิงหาสิงหานี่ก็คือได้ได้ได้ผ่านโฆษณา Reels เลยค่ะ ก็ได้แสนวิว
ค่ะ
ค่ะ ได้แสนวิว แล้วก็ก็เริ่มทำมาตั้งแต่นู่นนะคะก็ประมาณสามเดือนเข้าสี่เดือนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก่อนก่อนที่ก่อนที่จะได้รับรายได้ของของ Facebook ก็คือผ่าน stream ทีหลังอะค่ะส stream นี่คือผ่านผ่านได้เข้าเดือนที่สองค่ะ
ค่ะ ๆ
ก็คือยอดเงินก็เลยบวกกันทั้ง stream ทั้งทั้ง
ค่ะ ค่ะ
Reels ก็คือ หนูก็รวมๆกันเนาะก็คือได้
ค่ะ
ก็ไม่ได้เยอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าได้ได้นิดหน่อยเนาะ
ค่ะ ก็คือเรา
ได้มาบนตาไว้ใช่ไหม
ค่ะก็คือได้บนค่ะได้บนว่าถ้าหนูได้ได้เงิน ได้รับรายได้จาก Facebook หนูก็จะมารับแก้บนให้
ขลังมาก
ค่ะ
ขนลุกมาก
ขนลุก
ขนลุก
เลยค่ะ
ขนลุกขนลุก
ขนลุกค่ะ
สาธุ
ขนลุกขลังมากเลย
ขนลุกอะสาธุสาธุ
ขอบารมีศาลหลักกิโลศาลตาจันตาซียายมีนะคะ วันนี้ลูกชื่อจ้าจ๋าเนาะจ้าเอ๋ก็ได้ ได้มาเคยมาบนบานศาลกล่าวกับศาลหลักกิโลศาลตาจันตาเซยมีวันนี้จะมารำถวาย สวยๆเลยค่ะ เป็นเป็นบทเพลงที่เคยรำในงานช้างอะค่ะ
โอ
โอ
ใช่
้
ค่ะ
ไป้รำ
ค่ะ
ไปรำเอ่อวันวันเปิดเปิดสนามที่งานช้างนะคะ ขออนุญาตใช้เพลงนี้อีกรอบนึงนะคะ
ค่
โอ้อยาก
เพื่อน
ะ
ฟังมากเลยครับ
ๆค่ะ
ค่ะ
เป็นเพลงที่ไปรำมาแล้วก็คืออู้สนุกมากค่ะวันนั้นอะสนุกมากๆค่ะ
อุ้ยอาจารย์ก็ได้ไปรำ
ไปรำไปรำค่ะไปรำมา
ซื้อเพลงอีหยัง
ไปรำเมื่อเมื่อวันที่เท่าไหร่นะ
งานสีขอใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ งานช้างสุรินทร์เลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วไม่ได้ไปไปถึงงานทางนั้น
งานช้างจังหวัดสุรินทร์ค่ะสาธุวันนี้ลูกหลานมารำแก้บนสาธุลูกหลานจะ
สาธุสาธุ
นี่นะครับ
รำ รำเพลงของเอ่อที่ที่เคยไปรำในงานช้างนะคะค่ะ เป็นเพลงเก่าเนาะแต่ว่าก็คือเพลงนี้ตาน่าจะชอบตายายชอบอยู่เลยแหละเพราะว่าขนลุกตลอด
ค่ะค่ะค่ะ อา ขนลุกตลอดเลยค่ะ
อืม
สาธุ
สาธุ สาธุค่ะ
โอเคครับพี่น้องครับ
หลังจากล่ำเสร็จลวงไหสักสองโตเนาะ
เออแม่น
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคอ่ะ
ค่ะ
ไป
โอเคครับ ติดตามครับพี่น้องครับ นะครับ สองเจ็ดเป็นเลขดังเลย นี่ครับพี่น้องครับ
มื้อนี้มางานพนบุญบ้าน ฉลองผ้าป่า เสียงแซวแซวมวน สวนเสหากลองเหย้าดังมา ตุ่มเปิดตุ่มเปิด ในใจเทิงไห้เทิงมวนปนเหงา สมเขาคนเคิงคืดนำคนไข้ผู้ไกลหน้าแต่เอิงสิคิดฮอด คิดถึงน้องเนบ่นา ละฟังเสียงฝนปนเสียงฟ้า สั่งบะลมหนาวมา ใจนั่งหนาวมันหนาวหน่วง เมื่อนี้งานบุญหนอ เห็นแต่บ่าวสาวควงกันเป็นคู่เป็นคู่ มันต่ำตือ ตืมเสียใจ ออกพรรษาว่าไม่ สิคงเต้าดอกขึ้นหาหา หา แล้วว่าสิมาโอมขอ เป่าเอาไปเคียง ป่านนี้ชาย อยู่ใส่ นอ น้องรออายคนไข้ปะใดสิมาจะล่วงเขตพรรษากราบลาพระเจ้าเข้าบุญกฐิน ฝนหยาดสุดท้ายตั้งฟ้าหลังมาร่วงริน ลดลงลางลาพรมไรให้วนอายดิน หนาวลมแรงเลยร่วงมาให้น้ำตารินเข้ามามีกวยกวยกายไปบินเห็นแล้วตะวินคิดน้ำแต่ปี วันนี้กลองยาวเขาเห็นมา งานบุญพาป่าคนพากันเสิงหัวแซวคนแอนปอนโยย้อนใส่กันสุแนวมวนคักแท้แล้ว แซวแซวเสียงเฮ พาป่า เอาฮานี่เอาฮานี่ฟังเสียงยาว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 เด้อนังเด้อเด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อ เอาฮานี่หินเสียงกองดังผสมเสียงของหินเสียงกองดังผสมคนหอละดังมาตุ่มเตือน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 ตุ่มเตือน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 นี่ผสมเสียงเออละคนห้องร่วมกันการนี้นั่นเสพสิ่งงัดสลองคนก่อนองนั่งนั่นหลังไหลลีลาทั้งหัวและสละตนงั้นตกแต่งละว่าดีดาและละคูณพร้อมพำกันมอปันทาวาอย่าไปไปฟอละลีลาออกแอนพักกันแหงแขนนอนละนำนอมส่งไปให้เอิงเลิงเท่าที่ท่านเทพีคุณธรรมกำเกิงนิลพันไปปุระนำนอมส่งไปให้หงเรื่องดีก็ผีสินใส่เป็นไล่ลังลังดังแก้วนั่นเอ้ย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 ขอบุญได้สุขใสไปสวรรค์สมขาวันถ้านกประโคนมเจ้าจะแห่แหงข่าวละลี่ลากหวยกายละไว้กันดีแล้วค่อยไป น้อมไปเทพไทยขอได้บันดาลดนใจคนไกลบ้านให้คิดฮอดลาแน่เด้อฝากบอกเขาแน่คนหลังยังคอยเสมอ ฝากลำส่งไปขอว่าอายอย่าได้เพ้อหอดบุญยามใดใจไปปันเธอถ้าอายมาเจอหน้าหาดหมอลำแล้วฟอนนำนำนำกันคือเก่า อยากฟอนนำนำหัวเติงหัวเตือนคือเก่ากายเกี่ยวกันเข้ายามหมอลำเจ้าออกทางส่องตาสะเลนปัดไปไปแขนโยนแยงแยงขา คือเก่าก่อนอายที่จากกันไกลลำลาหอดบุญปีนี้น้องจะคิดว่าคันนี้อายมาคือสิมวน ใจหวนคิดน้ำแต่เจ้าใจยังคิดน้ำแต่เจ้ายินเสียงกองเงาดังมาตุกเปิดป่าป่ามาถึงเขาฟอนเลยล่ะ ลอยไล่ลอยไล่ลอยไล่หัวใจน้องแห่งคิดน้ำทั้งห้องยำละทั้งอยู่ยังยอดทั้งฟอนอ่อนๆทั้งฟองไว้บ้าพี่ชายอยู่ใส่นอ อยู่ใส่ นอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พร้อมก่อน
บารมีจากตาจันตาซียายมี
คนมีโชคนะครับเนี่ยเขามีดวง
อืมน้องจ้าจ๋าจะล้วงไห
ค่ะ
น้องจ้าจ๋า
เดี๋ยวก่อนนะ
เสียงทายแสวันที่สามสิบวันเสาร์ที่สามสิบที่จะถึงนี้นะคะ
หนึ่งสองสาม ค่ะ มื้อนี้สิมาหลวงให้เด้อค่ะเด้อสิมาขอโชคขอลาภจากศาลตาจันตะเซยมีเนาะ
ครับ
ครับ
ศาลหลักกิโลที่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลี
ครับ
ลูกหลานกะ สิมาขอโชคขอลาภ ค่ะ สิหลวงให้เด้อค่ะเด้อ
ขอสามตัวก่อนเด้อ
ขอสามตัวตรงๆเด้อค่ะสาธุตาจันตะเซยมีสา
สาธุเอาโคเล่โคเล่โคเล่
นี่ครับเลขที่ออก
ตัวแรกหนึ่งนะครับ
ตัวแรก
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าจับดีๆอ่า
หนึ่ง
อ่าหนึ่งมาแล้ว
หนึ่ง
เอาหันหมุนไปเลยหมุนหมุนในรอบหมุนในรอบ
หนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นหนึ่งอาจารย์มาแล้ว
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งนะคะ
หนึ่งมาแล้ว
โคเลโคเลโคเล
หนึ่งนะครับหนึ่ง
โคเล่โคเล่โคเล่
หก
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 อ้าวหกเป็นเก้า
หนึ่งหก
ค่ะ
เก้า
ครับพี่น้อง
หนึ่งหก
เป็นหกหนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหก
หนึ่งหก
เก้าครับอ่า
อ่าหนึ่งหกอ่าหกมาแล้ว
งามงามสวย
มาอีกแล้ว
นะคะ
นี่นะครับ
ลุ้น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 
อาจจะเป็นลอตเตอรี่รางวัลนะครับ
ๆส
อ้าวสา
ส
าม
มสาม
าม
โอ้งามงามงาม
ดาวอังคารครับ
หนึ่งหก
อ่า
หนึ่ง
สาม
หนึ่งหกสามนะ
สาม
หนึ่งหกสามหรือหนึ่ง
คะสามตัว
หนึ่งหกสามนะคะหนึ่งหกสาม
สามหกนะครับหรือหนึ่งหก
หนึ่งหกส
นะคะ
เก้านะครับ
าม
หนึ่งหกสาม
เจ็ดหกเก้าก็ได้นะครับ
เออ
อ่า
สามเนาะ
อ่าหนึ่งหกสาม
แล้วขอสองตัว
นะขอสองตัวทีนี้ขอสองตัว
ขอสองตัว
หนึ่งหกสาม
ห้า
ห้าโอ้ห้าครับพี่น้องครับหา
ห้า อ่าเลขท้ายสองตัวเลขล่าง
เลขท้ายสอง
เอาละ
สอง
ตัว
ครับเป็นได้
ตัว
ตัวเลขเลขห้าครับ
ทั้งบนและล่างดาว
ห้
พี่น้องครับ
ห้า
า
พฤหัสที่ว่า
นะคะ
ห้า
เลขสอง
นะครับ
มาแล้วค่ะดาวพฤหัสมาแล้ว
ตัวห้า
ดาวพฤหัสห้านะครับ
ห้านะคะ
เป็นได้ทั้งบนและล่างนะครับ มาแล้ว
ห้าเออ
ห้าเนาะ
ครับ
ห้า
วางฝั่งนี้เด้อ
เออห้าอะไรเอ่ยอ่าผูก
ที่อาจารย์วิเคราะห์
ขอมันหมาในตาเด้อจ้าจ้า
ตา ตา อาจารย์ตา
จ้าจ้ายายจ้า
ขอตรงๆเด้อขอตรงๆเด้อ
เพียง
หก
ห้าศูนย์
ห้าศู
ห้าศูนย์ครับโอ้หลักกิโลของเรานะจ๊ะ
นย์ ห้าศูนย์
ห้า
ห้าศูนย์นะคะห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ถาม
คน
อ่าห้า
ว่า
คิงลุกเลยครับ
ศูนย์
อาจารย์ไม่ได้เขียนเข้าห้าศูนย์หรือ
เอาละ
ห้า
เขียนเข้า
เอฟซี ทุกท่านนะค
ศูนย์เลย
หลักกิโลมาเต็มๆนะครับห้าศูนย์
ะ เออห้าศูนย์
เอาละครับ หนึ่งหกก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับเนี่ย
ห้าศูนย์นะ
หนึ่งหกด้วยเนาะ
หนึ่งหกสามสามหนึ่งหกหรือหนึ่งหกเก้าหรือเจ็ด
เออ
โอ้โห
หรือเจ็ด
มาฝั่งนี้เลย
อาจารย์จะมีไหมเหรอ
หรือเจ็ด
ฝั่งนี้
นะครับหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดเป็น
หนึ่งหก ห้าศูนย์หลักกิโล
หนึ่งนะครับ
หนึ่งหก
ฝั่งนี้เลยจ้า
โอ้โหทำไมมา
เดี๋ยวนะคะศูนย์ห้า
สวนทางกับเหนือดวงแท้เหนือดวงมาฝั่งนี้เจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดศูนย์สองศูนย์
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าศูนย์เอาละมีบนมีล่างแล้ว
เอาละ
หลักกิโลฝั่งนี้
ว่ากันแล้ว
หนึ่งหกสาม
สวยงาม
เนาะ
นะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ศูนย์ห้า
ตรงกับหลักกิโลครับหาศูนย์ครับพี่น้อง
ฝั่งนี้นะ
เนาะค่ะ
นี่
ลางเด้อ
ห้าศูนย์
ยกสองตัวแล้วห้าศูนย์ตรงเป๊ะกับหลักกิโลเลย
ไม่สบายไปเนี่ย เป็นโควิด
ว่าเป็นโควิดเหรอ หรือไม่อาบน้ำ
จะมาไก่กันในฟังคุณ
ครับ หนึ่งหกศูนย์ครับพี่น้องครับหนึ่งหกสามไหม
ไม่เขาไม่อยากโดดน้ำเพราะว่า เขาเห็นหนาวเขาเลยแกล้งป่วยไม่สบาย
หนึ่งหกสาม
ที่ถามเออไลฟ์สดใช่ไหมคะ
หนึ่งหกสามเด้อสามตัวพี่น้อง
ครับไลฟ์สดอยู่ครับ
ครับ
เราโฆษณาไลฟ์สดใช่ไหม
สองตัวก็คือ
ตามนะคะ
ติดตามอาจารย์มั่งนะ
ห้าศูนย์ครับ
หนึ่งหก
หนูเห็นอยู่ค่ะพ่อ
อ่าเห็น
สามกับห้าศูนย์นะครับ
ไปพ่อไปติดตามหรือยัง
โอ้ยัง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 ไม่รู้เลย
นี่
อยู่ที่
จ้า
อ่ะ
หลักกิโลเลยนะ
สองตัวห้าศูนย์เด้อพี่น้อง
สวยงามเลยครับ
ครับ
สองตัวห้าศูนย์ครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะไปตามต่อที่บ้านครับ
ครับน้องเอ็นเพิ่นมาล่ำเก็บบนนะครับพี่น้องเพิ่นก็จับลูกปิงปองเชียงโชค ลูกปิงปองนะครับพี่น้องครับได้ สามตัวหนึ่งหกสามครับพี่น้องครับตรงกับหลักกิโลให้โชคพอดีครับพี่น้องครับแล้วก็เลขสองตัวล่าง รัฐบาลไทยครับพี่น้องครับ ห้าศูนย์ครับพี่น้องครับตรงกันพอดีเลย หนึ่งหกสาม ครับ ห้าศูนย์ครับพี่น้องครับ